ไปต่อกันที่จังหวัดระนองครับ สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนบ้านหาดส้มแป้นจังหวัดระนอง พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการสมาชิกวุฒิสภาและคณะ พร้อมนายสมเกียรติศรีสะเนตรผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เดินทางไปยังกลุ่มเซรามิกบ้านหาดส้มแป้นอำเภอเมืองจังหวัดระนอง โดยมีอุตสาหกรรมจังหวัด พาณิชย์จังหวัดและผู้แทนชุมชน กลุ่มเซรามิกหาดส้มแป้นจำนวน100 คน ร่วมรับฟังผลการดำเนินงานความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมโครงการ
ทั้งนี้นะคะพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการสมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าวุฒิสภาได้มีการกำหนดจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ณจังหวัดระนองเพื่อพบปะพูดคุยกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมรับฟังข้อมูลและรับฟังปัญหาของประชาชนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ มาดูบรรยากาศการร่วมสมโภชและการทอดผ้าป่ากันที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมสมโภชและทอดผ้าป่าสามัคคีที่สำนักสงฆ์บ้านเก่าอำเภอนาทวีค่ะ นางสุริยพันธ์ณสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายชัยเดชปาละวงศ์นายอำเภอนาทวีนางสุจินดาบุญแอแรงงานจังหวัดสงขลานายชื่นโต๊ะทรัพย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาประกันสังคมจังหวัดสงขลานำเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงานร่วมพิธีสมโภชและทอดผ้าป่าสามัคคีที่สำนักสงฆ์บ้านเก่าตำบลคลองกวางอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามค่ะ
ทั้งนี้ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ตรวจสอบข้อมูลความต้องการของวัดสำนักสงฆ์และที่พักสงฆ์ในพื้นที่อำเภอเทพาและอำเภอนาทวีรวมทั้งสิ้น 21 แห่งเพื่อจัดพิธีทอดกฐินและทอดผ้าป่าหลังออกพรรษาโดยจากการสำรวจพบว่าต้องการทอดกฐินจำนวน 10 แห่งและทอดผ้าป่า 11 แห่งซึ่งครั้งนี้สำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลาและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพโดยรวมเงินยอดทอดกฐินนะครับในการทำบุญทั้งหมด 200,721 บาทครับ